ก้อยจ๋า
ค่ะ
ก้อยกับนิกกี้คบกันมากี่เดือนแล้วจ๊ะ
เออหกเดือนค่ะ
ก้อยว่ามันนานไปไหมหกเดือนอะ
เออมันครึ่งปีมันก็สักพักนึงแล้วนะ
แล้วก้อยรังเกียจไหมอะ ที่คบกับนิกกี้อะ
ไม่เลยเราภูมิใจมากเลยนะ ที่ได้คบกับเธออะ
แล้วทำไมเธอต้องมีระยะห่างกับเราด้วยล่ะก้อย
ก็แม่เราบอกว่าเราห้ามโดนตัวผู้ชายอะแล้วผู้ชายก็ห้ามโดนตัวเรามันไม่ดี
แต่ตอนนี้ ก้อยอายุเกินสิบแปดแล้วนะ
อุ้ยอายุเกินแต่ว่า ก็ยังโดนไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่ว่า
งั้นเริ่มต้นจาก ก้อยอะเอามือสองข้างมาโอบเอวเราหน่อยได้ไหม
อุ้ย ไม่ได้เดี๋ยวแม่ว่าจริง
งั้นถ้าเกิดโอบเอวไม่ได้อะแตะไหล่เขาได้ไหมเราสัญญานะก้อยว่าจบแค่แตะไหล่จริงๆไม่มีทางเกินเลยไปทางนมเลย
จริงเหรอมันจะไม่ลงไปเลยใช่ไหม
ไม่ลงก้อยแค่ไหล่แล้วก็หยุดเลย stop เลยก้อยนะ
ไม่ได้
ลองเถอะ
ไม่ได้
สัญญาว่าจะไม่เกินเลย
แม่เราว่าจริงๆเธอ เธออย่าทำให้เราอึดอัดสิ
เธอไม่ต้องอึดอัดหรอกก้อย เพราะที่เราพูดทั้งหมดอะ เราไม่ได้พูดกับเธอ
อ้าว แล้วเธอพูดกับใครอะ
เราพูดกับแม่เธอ
โอ้
ไม่ได้ ให้ก้อยมาแตะตัวไม่ได้
แม่ครับ
เออ
นะคบมาตั้งหกเดือนแล้วให้ก้อยอะแตะตัวผมหน่อยได้ไหมครับแม่
มันจะได้ที่ไหนเล่า แม่ก็ห่วงลูกสาวแม่นะแม่ก้อยเนี่ยมันเป็นคนไม่ทันคนเข้าใจไหมและเป็นผู้หญิงจะไปแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายไม่ได้
แม่แต่ผมไม่ได้ล่วงเกินนะครับแตะแค่นิดเดียวเองนะผมขอร้องเธอแม่นะหกเดือนแล้วผมไม่ไหวแล้วแม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆไม่ได้
แค่โอบเองนะแม่ โอบเอวเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะแม่นะ
เพื่อความปลอดภัยเหรอ โอเคก้อยโอบได้
เฮ้ย
โอบเอวแม่ไว้มาลูกมาโอบแม่เออเนี่ยปลอดภัยละเอามาเดี๋ยวแม่เกาะนิกกี้เอาไปออกรถเอาเดี๋ยวแม่จับลูกไว้ด้วย
แม่ครับ
อะไร
ผมลืมบอกแม่เลย
ทำไม
วันนี้ ผมลืมใส่แว่นมาครับแม่
อ้าว
มองทางไม่ชัดครับ
ว้ายพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงสิครับแม่ งั้น แม่มาขับได้ไหม นะ
ความปลอดภัยนะก้อยนะ
แม่มาขับนะ
เออ เป็นไงโอเคยัง
โอเคไหมก้อย
โอเคมั้งคะ แต่เหมือนอึดอัดนิดนึงเหมือนกันค่ะเริ่มแปลก
ๆทนหน่อยทนหน่อยดูว่ามันมองไม่เห็นเฮ้ย เอาเกาะไว้เกาะไว้แม่หยอกรถนะเกาะนี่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 เกาะนี่เกาะเกาะไว้ที่เบาะเกาะไว้ที่เบาะ
แม่เดี๋ยวเนื้อมันหลุด
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่าย่า
นักเรียนอย่าดื้อกับครูเข้าใจไหม นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน